ระบบทุนนิยม สูตรง่ายๆที่จะทำให้เราเริ่มต้นได้ ในช่วงเดือนพฤษภาคม 1986 นักเรียนชาวอเมริกันเกรด 11 และ 12 มากกว่า 8,000 คนจาก 42 รัฐ ถูกทดสอบเพื่อค้นหาว่าพวกเขารู้อะไรบ้าง วงเล็บ หรือไม่รู้อะไรบ้าง เกี่ยวกับระบบทุนนิยม เมื่อผลลัพธ์ออกมาทำให้พบว่ามีเด็กหนุ่มสาวชาวอเมริกันถึง 5,145 คน หรือประมาณ 66% ของผู้ที่เข้าทดสอบ ไม่มีความรู้เกี่ยวกับระบบทุนนิยมมากพอที่จะให้คำนิยามคำว่ากำไรได้ ข่าวพาดหัวไปทั่วประเทศว่า นักเรียนอเมริกันมีคะแนนต่ำมากในการทดสอบเรื่องเศรษฐกิจ เช่นเดียวกับการนำเรื่องนี้ไปเปรียบเทียบกับนักเรียนญี่ปุ่นและเยอรมัน ที่มีการเรียนรู้หลักสูตรพื้นฐานทางเศรษฐกิจในหลักสูตร high school ของพวกเขา ผลลัพธ์อันหายนะดังกล่าวถูกประกาศในการประชุมสื่อระดับประเทศ โดยผู้มีเกียรติที่ชื่อพอล เอ วอลเกอร์ ซึ่งเป็นตำแหน่งอดีตประธานคณะกรรมการธนาคารกลางสหรัฐ เมื่อผู้สื่อข่าวหนุ่มคนหนึ่งตั้งคำถามกับดร.วอลเกอร์ว่า ตอนเรียนอยู่ชั้น high school เขาเคยศึกษาวิชาเศรษฐศาสตร์หรือไม่ ชายผู้น่าสงสารผู้นี้ยอมรับต่อโลกว่าเขาไม่เคยร่ำเรียนวิชานี้มาก่อน ผมเป็นคนที่เกลียดการสอบ ผมจำได้ว่าเคยสอบตก และรู้สึกเสียใจแทนนักเรียนที่ต้องทดสอบวิชาเศรษฐศาสตร์เร่งด่วนแบบนั้น แต่ผมก็เข้าใจเช่นกันว่า เหตุใดผู้นำธุรกิจและผู้นำแรงงานต่างสนับสนุนการศึกษาในเรื่องดังกล่าว ประเทศชาติไม่สามารถปล่อยให้ชาวอเมริกันรุ่นหลังๆ ขาดความรู้ในระบบทุนนิยม หรือลักษณะการทำงานของมันได้อีกต่อไป เรามาเริ่มกันที่จุดซึ่งนักเรียนตอบคำถามนี้ไม่ได้กันดีกว่า อะไรคือกำไร คำตอบที่ถูกต้องคือ รายรับลบด้วยต้นทุน โอลิเวอร์ แวนเดล โฮมส์ ตอบคำถามนี้ด้วยบทกวีที่สั้นมากดังนี้ I only ask that fortune sent a little more than I shall spend. หากคุณต้องการเรียนรู้ถึงวิธีที่นักทุนนิยมใช้ชี้วัดความสำเร็จที่สำคัญประการหนึ่ง ให้จำบทกวีนี้ไว้ กำไรคือการทำเงินมากกว่าที่คุณใช้ไป ด้วยผลกำไรที่จะทำให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จขึ้นมา โดยผลกำไรที่สะสมมากขึ้นนั้น จะทำให้ธุรกิจมีเงินทุนมากขึ้น ด้วยเงินกองทุนก้อนใหญ่ คุณสามารถสร้างธุรกิจของคุณขึ้น สามารถสร้างธุรกิจใหม่ๆขึ้นมา ปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคุณและคนอื่นๆให้ดีขึ้น หากปราศจากผลกำไร ธุรกิจของคุณจะล้มเหลว และความฝันของคุณที่จะมีเงินทุนก้อนใหญ่ขึ้นก็พังทลายลง ผมมีสูตรง่ายๆที่จะช่วยอธิบายให้คุณเข้าใจว่า กรรมวิธีในการสร้างผลกำไรของระบบทุนนิยมทำงานอย่างไร สูตรนี้มีหน้าตาดังนี้ MW เท่ากับ NR บวก HE คูณ T เปล่าเลย สูตรนี้ไม่ใช่การหาผลลัพธ์บางอย่างในวิชาควอนตัมฟิสิกส์ ความจริงมันง่ายกว่าที่เราคิดเสียอีก ที่จริงคุณอาจจะเคยเห็นด้วยกับคนบางกลุ่ม ที่คิดว่าทฤษฎีของผมมันง่ายเกินไปด้วยซ้ำ แต่ผมไม่ถือสาอะไร อย่างน้อยก็ทำให้เกิดการพูดถึงในเรื่องนี้กัน บางครั้งเรื่องง่ายๆจะช่วยให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆที่สลับซับซ้อนเกินไปด้วยซ้ำ อธิบายได้ว่า ความสะดวกสบายด้านวัตถุ วงเล็บ MW Material Welfare เกิดจากการนำทรัพยากรธรรมชาติ NR Natural Resource มาแปลเปลี่ยนโดยพลังงานของมนุษย์ HE Human Energy ซึ่งข้าวของเครื่องใช้หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ถูกทำให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ผ่านการใช้เครื่องมือต่างๆ T Tool เราจะมาแยกแยะรายละเอียดกันทีละส่วนดังนี้ สะดวกสบายด้านวัตถุวงเล็บ MW ในระบบทุนนิยมจะพิจารณาจากกระบวนการผลิต หรือพิจารณาจากการกระจายทุนเกิดขึ้นหรือไม่ ขณะที่การพิจารณาว่าคุณเป็นนักทุนนิยมคนหนึ่งหรือไม่นั้น ดูจากว่าคุณต้องการจัดหาความสะดวกสบายด้านวัตถุข้าวของเครื่องใช้สำหรับตัวคุณเองและคนอื่นๆ วงเล็บ หรือที่ต้องการ พึ่งพาการสนับสนุนของคุณหรือไม่ อย่าปล่อยให้คำว่าความสะดวกสบายด้านวัตถุ หรือแม้กระทั่งวัตถุนิยมทำให้ขาดความมั่นใจ หรือต้องดึงตัวเองออกมา เพราะทั้งบ้าน โรงเรียน และโบสถ์ของเราล้วนถูกสร้างขึ้นด้วยวัตถุ เช่นเดียวกับการผลิตอาหารและเครื่องนุ่มห่มแก่คนทั้งโลก วัตถุเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และไม่ใช่ความผิดใดๆ ถ้าเราคิดว่าจะมีวัตถุข้าวของเครื่องใช้ดีๆ เพื่อทำให้การใช้ชีวิตง่ายขึ้น เติมเต็มขึ้น และร่ำรวยขึ้น ทรัพยากรธรรมชาติ วงเล็บ NR วัตถุดิบหรือข้าวของส่วนใหญ่มีที่มามาจากโลก ทะเล หรือท้องฟ้าทั้งสิ้น นักทุนนิยมได้รับผลโดยตรงจากการนำทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ว่าจะโดยตรงหรือทางอ้อมมาใช้ให้เกิดประโยชน์ มองไปรอบๆห้องดูสิ มีสิ่งใดบ้างที่ไม่มีต้นกำเนิดมาจากทรัพยากรธรรมชาติ เส้นใยด้ายในกางเกงสแลกที่ผมกำลังสวมใส่อยู่ มาจากฝูงแกะที่กินหญ้า ซึ่งเพาะปลูกอยู่บนผืนดินเป็นอาหาร และกินน้ำในลำธาร เส้นด้ายเน็กไทผลิตขึ้นจากหม่อนไหมตัวเล็กๆที่กินใบต้นมัลเบอรี่และน้ำฝนจากฟากฟ้า โต๊ะทำงานถูกสร้างขึ้นจากต้นไม้ที่หยั่งรากลึกบนผืนดินและดูดกินสารอาหารจากน้ำคอมพิวเตอร์ที่ผมกำลังใช้งานสร้างขึ้นจากพลาสติกซึ่งมาจากปิโตรเลียม อลูมิเนียมซึ่งมาจากบ็อกไซต์ และเหล็กกล้าซึ่งมาจากแร่เหล็ก วัตถุทั้งหมดมีที่มาจากใต้พื้นผิวดินลึก โดยมนุษย์เป็นผู้นำทรัพยากรธรรมชาติมาแปรรูปก่อนที่จะผลิตเป็นวัตถุขึ้นมา พลังงานของมนุษย์วงเล็บ HE ทรัพยากรธรรมชาติจะไม่มีประโยชน์ใดๆหากปราศจากสมองและมือทั้งสองของมนุษย์ ขนแกะและใยของหม่อนไหมไม่มีวันจะถูกถักทอเป็นเส้นใยของเสื้อผ้าหรือถูกตัดเย็บให้เป็นเน็กไท ปิโตรเลียมบ็อกไซต์หรือแร่เหล็กคงอยู่ใต้ชั้นหินลึกต่อไป เราไม่มีวันได้ใช้ประโยชน์จากกองหินเพื่อให้ความอบอุ่นกับห้องนั่งเล่นของคุณ เพราะฉะนั้น คุณจึงต้องเสาะหาทรัพยากรธรรมชาติ เพาะเลี้ยงมัน และพัฒนาขึ้นมาโดยใช้ความเฉลียวฉลาดและการทำงานหนักของมนุษย์ ให้อยู่ในรูปข้าวของเครื่องใช้สิ่งอำนวยความสะดวกมากขึ้น เครื่องมือเทคโนโลยีวิธีการวงเล็บ T ในประเทศเปรูผมเห็นชายคนหนึ่งแบกเสาหนักอย่างน้อย100ปอนด์ไว้บนบ่า เครื่องมืออย่างเดียวที่ชายคนนั้นใช้เคลื่อนย้ายเสาเต็นท์หนักอึ้ง ก็คือมืออันหยาบกร้านและความแข็งแกร่งของร่างกาย ทุกวันนี้ผมเฝ้ามองคนขับรถยกของที่แอมเวย์ พวกเขาสตาร์ทรถยกของที่มีล้อขนาดใหญ่ และยกวัตถุหนัก 40,000 ปอนด์ด้วยความเร็ว 55 ไมล์ต่อชั่วโมง พนักงานผู้นั้นสามารถฟังสเตอริโอในห้องโดยสารซึ่งเก็บเสียงไปพร้อมๆกับการทำงานไปด้วย มันช่างสะดวกสบายกว่า ปลอดภัยกว่า ง่ายดายกว่า และมีประสิทธิภาพกว่า ให้ผลผลิตที่คุ้มค่าต่อการใช้ และพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อสร้างความสะดวกสบายด้านวัตถุขึ้นมา เครื่องมือส่วนใหญ่ที่สร้างความสำเร็จให้กับแอมเวย์ไม่ใช่เครื่องไม้เครื่องมืออย่างที่เข้าใจกัน มันไม่ใช่เครื่องจักรหรือมอเตอร์ไฟฟ้า แต่เครื่องมือหลักๆที่อยู่เบื้องหลังการเติบโตอย่างเป็นประวัติการณ์ของเราคือ แผนการขายและแผนการตลาดที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร นักสังคมนิยมมาร์กซิสต์ มีทรัพยากรธรรมชาติและพลังงานมนุษย์ แต่แรงงานเหล่านั้นไม่ถูกกระตุ้นให้มีแรงจูงใจในการทำงาน ต่างจากแผนการตลาดแบบหลายชั้นของเรา ความมีอิสระในการเป็นเจ้าของธุรกิจ รวมถึงโบนัสหลายชั้นหลายระดับ ที่สามารถมอบเป็นมรดก ความกระตือรือร้น ความจงรักภักดี และพันธสัญญาของนักธุรกิจแอมเวย์2 ล้านคนทั่วโลกของเรา ระบอบสังคมนิยมมาร์กซิสต์ ล้มเหลวด้วยเหตุผลหลายประการ แต่สาเหตุสำคัญของการพังคลืนลงมาของระบบเศรษฐกิจดังกล่าวก็คือ ผู้คนไม่ถูกสร้างแรงจูงใจให้อยากทำงานให้ประสบความสำเร็จนั่นเอง พวกเขาไม่สามารถเป็นเจ้าของทรัพยากรธรรมชาติหรือเครื่องมือแม้แต่ชิ้นเดียว พวกเขาไม่ได้เป็นเจ้าของแม้กระทั่งแรงงานของตัวเองแต่เป็นฝ่ายรัฐที่เป็นเจ้าของแรงงานนั้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมตลอด 25 ปีที่ผ่านมา ผมถึงได้เดินทางไปทั่วทุกหัวระแหงของประเทศแห่งนี้เพื่อพูดถึงองค์กรธุรกิจเสรีและหลักการพื้นฐาน 4 ประการ นั่นคืออิสรภาพ การได้รับการยอมรับ ความหวังรางวัล นักทุนนิยมมีอิสระในการเป็นเจ้าของทรัพยากรธรรมชาติ และเครื่องมือที่จำเป็นต่อการค้าเช่นเดียวกับการมีอิสระในการสร้างรายได้ อิสระเสรีช่างสร้างความแตกต่างได้จริง ดูประวัติศาสตร์ของมาร์กซิสสิ ทุกครั้งที่รัฐบาลเข้าครอบครองทรัพยากรธรรมชาติหรือเครื่องมือการผลิตอะไรก็ตาม ผลผลิตจะลดลง และทุกครั้งที่คืนสิทธิ์ความเป็นเจ้าของแก่ประชาชน ผลผลิตจะเพิ่มขึ้น นี่คือเหตุผลที่ชัดเจนยิ่ง ตอนที่ดิกลูกชายผมอายุ 16 ปี ผมให้รถยนต์เขาคันหนึ่ง รถคันนั้นยังเป็นสิทธิ์ของผมเอง ผมเป็นคนจ่ายค่าน้ำมัน เปลี่ยนยางซ่อมเบรก เป็นเรื่องน่าสนใจว่าดิกมักขับรถโดยทิ้งรอยเบรกอย่างรุนแรงไว้บนถนน รถของเรามักสกปรกเลอะเทอะเสมอ เช่นเดียวกับน้ำมันที่เกลี้ยงถังหลังจากที่ตระเวนส่งเพื่อนไปทั่วเมือง และเมื่อรถมีปัญหาเขาจะจอดทิ้งไว้โรงจอดรถจนกระทั่งผมไปซ่อมมัน แต่พออายุ 18 ปี ผมได้โอนสิทธิ์ความเป็นเจ้าของรถยนต์นั้นให้แก่ดิก หลังจากนั้นผมก็ไม่เห็นรอยเบรกแรงๆบนถนนอีกเลย ดิกต้องซื้อยางเอง เขาขับรถไปไกลๆลดลงเพราะต้องจ่ายค่าน้ำมันเอง เช่นเดียวกับการเลิกตระเวนหิ้วเพื่อนๆและสัมภาระของพวกเขาไปทั่วเมือง การบำรุงรักษาเครื่องยนต์เป็นความรับผิดชอบของดิก ต่อมาลูกชายของผมคนนี้กลายเป็นประธานบริษัทการลงทุนของเขาที่มีชื่อว่า The WinQuest Group ตอนนี้เขาเป็นประธานของบริษัทแอมเวย์และเป็นผู้นำที่มีความรับผิดชอบต่อชุมชนของเรา เขาได้เรียนรู้เสรีภาพและความรับผิดชอบของความเป็นเจ้าของในระหว่างเส้นทางการเติบโตของเขา มีผลลัพธ์สองสิ่งเกิดขึ้นเสมอเมื่อทรัพยากรธรรมชาติและเครื่องไม้เครื่องมือตกอยู่ในกรรมสิทธิ์ของผู้คนทั่วๆไป นั่นคือ มันมีอายุยาวนานขึ้น และถูกใช้อย่างมีประสิทธิผลมากขึ้น นั่นคือเหตุผลที่ว่าเพราะอะไรชาวนาอเมริกันซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินและรถแทรกเตอร์ จะดูแลรักษาที่ดินให้สวยงามและดูแลรถแทรกเตอร์ให้อยู่ในสภาพดี เมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยว เขาจะติดไฟส่องสว่างบนรถและทำงานตลอดทั้งคืน และผลลัพธ์คือ ชาวนาเหล่านั้นได้รับรางวัลชิ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆสำหรับงานที่ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรามาดูสูตรนี้กันอีกครั้งหนึ่ง MW เท่ากับ NR บวก HE คูณ T เป็นเวลาหลายปีที่ผมเดินทางไปทั่วประเทศ และใช้ตัวอักษรเหล่านี้ อธิบายลักษณะการทำงานของระบบทุนนิยม ผมยังคงเชื่อมั่นในสิ่งนี้ แต่ยังมีอีกองค์ประกอบหนึ่งที่หายไป ความลับสู่ความสำเร็จที่แท้จริง และความยั่งยืนของธุรกิจก็คือ เมตตาธรรม ตอนที่ผมนำสูตรนี้ขึ้นมาเสนอ ผมได้เพิ่มความมีเมตตาธรรมลงไปในทุกขั้นตอน ทำให้สูตรสำหรับเมตตาทุนนิยมมีหน้าตาดังนี้ MT เท่ากับ NR บวก TH คูณ T คูณ C โดยที่ C เท่ากับ Compassion เมตตาธรรม เมื่อเรานำความเมตตาธรรมคูณเข้าไปในทุกองค์ประกอบ ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งก็เกิดขึ้น เราต้องมีเมตตาธรรมนำทางของเราในทุกขั้นตอน เพื่อสร้างความสะดวกสบายด้านวัตถุขึ้นมา เราต้องใช้เมตตาธรรมนำทางเราในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ในการใช้พลังงานมนุษย์ และเครื่องมือต่างๆของเราด้วย มีผู้คนหัวเราะเยาะเมื่อผมพูดถึงเมตตาธรรม และกำไรที่ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของระบบทุนนิยม คุณจะพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรก็ได้ตามที่คุณต้องการ แต่จงรับรู้สิ่งนี้ว่า เมื่อนำเมตตาธรรมมาสร้างแรงบันดาลใจ และนำทางให้กับองค์กรธุรกิจเสรี จากนั้นผลกำไรจะตามมาเอง คุณภาพชีวิตมนุษย์จะพัฒนาขึ้น โลกจะได้รับการบูรณะฟื้นฟู และใสสะอาดยิ่งขึ้น แต่เมื่อเมตตาธรรมไม่ใช่องค์ประกอบที่ถูกนำมาใช้อย่างจริงจังในกระบวนการต่างๆ ผลกำไรที่ได้รับอาจไม่สม่ำเสมอ ในระยะยาวมนุษย์ยังได้รับผลกระทบ เราต้องสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติของโลกไปมากยิ่งกว่าที่เรายอมจ่ายไป ด้วยความเมตตาธรรมอีกหลายเท่านัก ในบทบัญญัติหรือความเชื่อของผม ผมจะอธิบายวิสัยทัศน์ของเมตตาทุนนิยมนี้ สิ่งนี้เกิดขึ้นจากการซึมซับผ่านจิตวิญญาณแห่งความเป็นเจ้าของกิจการของผม และที่ผมต้องประสบระหว่างการดำเนินธุรกิจทุกวัน ผมยังต้องการให้คุณได้สัมผัสกับธุรกิจของบรรดาเพื่อนๆของผมที่มีแง่คิดเกี่ยวกับเมตตาทุนนิยม แง่คิดเหล่านี้จะช่วยชี้แนะแนวทางและสร้างแรงบันดาลใจกับคุณ เหมือนอย่างที่เคยให้กับผมมาก่อน ถึงเวลานี้ผมคิดว่าถึงเวลาที่เราจะพูดว่าระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมได้กลายเป็นทางเลือกของระบบเศรษฐกิจโลก เพราะเป็นระบบที่ให้อิสระเสรีแก่ผู้คนทุกหนทุกแห่ง ที่มุ่งหวังสร้างผลกำไรจากการดำเนินธุรกิจ วงเล็บ เงินที่เหลือหลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมด และวิธีการต่างๆ ที่สร้างความฝันเหล่านั้นให้กลายเป็นจริง ในหน้าต่อๆไป ผมจะนำเรื่องราวทั้งจากภายในและภายนอกของธุรกิจของเรามาแสดงให้เห็น และนำหลักการของเมตตาทุนนิยมอย่างที่ผมเข้าใจมาชี้แนะ การจะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้สร้างความสุ่มเสี่ยงบางอย่างให้กับตัวผม ประการแรก บุคคลซึ่งเป็นผู้ถ่ายทอดและใช้ชีวิตอยู่ในเรื่องราวเหล่านี้ ย่อมถ่ายทอดเรื่องราวรายละเอียดต่างๆได้ดีกว่าผมมากมายหลายเท่า ประการที่ 2 เนื่องจากพื้นที่ที่มีอยู่จำกัด ทำให้ผมไม่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆของธุรกิจเหล่านี้ได้ทั้งหมด พึงระลึกว่าถึงแม้เรื่องราวของพวกคุณจะไม่ถูกบันทึกไว้ แต่ผมก็ถือว่าพวกคุณเป็นเพื่อนๆผมเสมอ